มาเก็บหลังรอบๆ รถก่อนครับผม อ้าว หลังแรกก็ได้ตัวเลยครับผม โน่น ไซส์สวยด้วย โน่น น้าได้สองแต้มแล้วครับ หิ้วหางมาเลยนู่น ได้กี่แต้มมานะ สาม น้าได้สองแต้มแล้วครับผม ดูหลังนี้ครับผม อ้าว หลังนี้กลับลั่นเหมือนกันครับผม กลับลั่นเหมือนกัน สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับพวกเราอีกแล้วครับผม หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม ผมนุแล้วก็น้าจี้ครับผม ออกหมายดักหนูเช่นเคยครับผม โดยกับวงเดือนเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เหยื่อก็เป็นข้าวเปลือกกับขี้ไต้ครับผม ไปครับ วันนี้มาหมายสวนปาล์มครับ มาลุ้นดูว่าจะมีร่องรอยหรือว่าที่เหมาะๆ สวยๆ ให้เราใส่หรือเปล่า นี่ครับ หมายร่องปาล์มป่าโล่งๆ ที่เราเคยรวยกันวันนั้นครับผม ได้คนละ 16 17 แต้มครับผมวันนั้น แต่ตอนนี้รู้สึกว่าฟ้าจะร้องครับ <laughs> มีร่องรอยไหมล่ะ
กองกอง
ดักเลย ดักเลย มันก็มีรอยกัดอยู่นี่ ครับ ร่องรอยการกัดหญ้าก็พอมีครับผม น่าจะเป็นหนูเล็ก ไม่หนูเล็กก็หนูท้องขาวแล้วครับผม น่าจะเป็นหนูครัวครับผม ใส่ไปตรงนี้สักหลัง เดี๋ยวจะหาที่ใส่ทางนู้นอีกสักหลังครับผม แต่ที่สำคัญตรงนี้ครับผม นู่น มืดตึ๊บมาแล้วครับผม ฟ้าร้องมาแล้ว ภาวนาอย่าให้มาทางนี้ครับ ดูบรรยากาศครับผม ลมแรงมาก จะตกหรือเปล่าไม่รู้ครับผมนู่น ฝนตกแล้วครับผม หลบฝน ภาวนาอย่าให้หนักกว่านี้นะครับผม ถ้าหนักกว่านี้เรียบร้อยเลย ครับผม ตอนนี้ก็ลงกับดักครบมาแล้วครับผม ของผม 36 หลังครับผม ของน้าน่าจะ 47 เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ ลมแรง พายุกำลังมาเลยครับผมนู่น ฝนตกไปรอบแล้วครับผม ไม่น่ารอดครับผม ผลงานวันพรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงครับผม ในร่องล้วนๆครับผม ไปครับ ลุ้นพรุ่งนี้เช้าเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลามาเก็บกู้กับดักกันแล้วครับผม ไปลุยกันเลยครับผม กับวันฝนตกครับผม เหยื่อก็จะเป็นข้าวเปลือกอย่างเดียวแล้วครับผม กับน้ำยาปรับผ้านุ่มครับผม ขี้ใต้ไม่ได้จุด มาลุ้นกันครับ มาเก็บหลังรอบๆรถก่อนครับผม หลังนี้ว่าไง หลังแรก อ้าว อ้าว ผมลัดฟรีเหมือนกัน ลัด ลัด อ้าว ลัดได้ตัวนี่หว่า อ้าว หลังแรกก็ได้ตัวเลยครับผม โน่น ใสสวยด้วย <laughs> ใสสวยด้วย แต้มแรกมาแล้วครับผม อีกหลังครับ เดี๋ยวยังมีตัวมีแต้มเข้าครับผม ฝนก็ตก หลังนี้เหมือนเดิมครับผม ดูฝั่งนี้อีกครับผม เก็บบริเวณรอบรถก่อน จะได้ไม่หนัก หลังนี้ว่าไง โอ้ เหมือนเดิมครับ มดคาบข้าวไปกินหมดครับผม ถ้ามดคาบข้าวไปกินก็เรียบร้อยครับผม มาชมอีกหลัง นู่น น้าได้สองแต้มแล้วครับ หิ้วหางมาเลยนู่น ได้กี่แต้มมานะ สาม น้าได้สองแต้มแล้วครับผม ของผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวผมไม่เคยดักก็ดักได้ตรงนี้เนี่ย
เออ หลังนี้ว่าไงครับผม เอ้า กลับลั่นครับผม โอ้ ไม่ได้ลั่นหรอก แต่เขี่ยข้าว เขี่ยกลับหนีแล้วกินข้าวหมดเลย โอ้โห มีตัวหนึ่งเนี่ย อื้อหือ เขี่ยกลับกินข้าว หลังนี้ครับผม โอ้ หลังนี้เหมือนเดิม นู่น มดกินข้าวหมดเลยมดอ่ะ ไปครับ ไปลุ้นกันยาวๆเลยครับทีนี้ หลังจากเก็บไปแล้วห้าหลังครับผม จุดนี้ใส่กี่หลังเนี่ย หลังนี้ว่าไงครับผม น้าทำกับลั่นเปี้ยเปี้ยเปี้ยไปสุดทางแล้วครับผม หลังนี้ว่าไง โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปกันเลย ผ่านมาห้าหกหลังแล้วครับผม เพิ่งได้ไปแต้มเดียวเองครับผม ดูหลังนี้ครับผม หลังนี้ว่าไง ข้างกอไผ่ ไอ้ข้างกอพง โอ้ เหมือนเดิมครับ เอา ดูหลังนี้ครับผม ฝั่งนี้ว่าไง โอ้ ลมพัดเปิดหมดเลยอะ เหมือนเดิมครับ ไม่มีตัว ดูอีกหลังครับผม จุดนี้ ว่าไง โอ้ เหมือนเดิมครับผม มดกินข้าวหมดหรือว่าผมไม่ได้โรยข้าววะนี่นะ มดกินข้าวหมดครับผม มาลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับผม ไม่ได้มีความมั่นใจแล้วครับผมตอนนี้ ลมพัดหนีหมดเลยอะไรก็ เอ้า กลับลั่นครับผม โอ้โห กลับลั่นดึงขึ้นไปอย่างนี้ ผมว่าไม่น่าได้นะครับผม ถ้าดึงหนีขนาดนี้ โอ้ หนูน้อยครับผม ไปครับ ได้มาแต้มแรกครับผม หนูน้อยครับผม ดูอีกหลัง ตรงนี้ว่าไง เอ้า เหมือนกับจะหายอีกแล้วครับผม โอ้โห เรียบร้อย กินกันอีกแล้วครับผม ดู เดี๋ยวเก็บครับผม ไปดูหลังต่อไปครับผม หลังนี้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้ามา รอยกัดหญ้า ตัวนี้ไม่มีขึ้นครับผม เหมือนเดิม ดูอีกหลังครับผม จะมีตัวไหม อ้าว กลับหายอีกแล้วครับผม กลับหายอีกแล้ว โอ้โห ลั่นฟาวซะแล้วมั้งนี่หลังนี้ ลั่นฟาวจริงครับผม หนูน้อยครับผม พากลับหนีอีกแล้ว ดูอีกหลังครับผม หลังนี้เหมือนเดิมครับ โอ้ย ฝั่งนี้ไปเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเดินย้อนครับผม ไม่ต้องเดินย้อนไปฝั่งนู้นเลยทีเดียว หลังนี้ว่าไง โอ้ เหมือนเดิมครับผม โอ้ เขี่ยกินข้าวหมดเลยครับผม กลับไม่ลั่น ดูอีกหลังครับผม โอ้ เหมือนเดิม นี่ครับ เหมือนเดิม อีกหลัง โอ้ เหมือนเดิมครับผม นู่น กลับมาฝั่งนี้ต่อครับผม อันนี้เก็บไปแล้ว หลังนี้อะ หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ครับผม เอ้า กลับลั่นครับผม กลับลั่นกลับหาย อ้าว เรียบร้อยครับผม นู่นครับผม หนึ่งแต้ม มาดูฝั่งนี้ครับผม โอ้ เหมือนเดิมครับ เอาไปเก็บก่อนแล้วนะ ผมไม่เดินสุดก่อนเหรอ ดูหลังนี้ครับผม เท่าไหร่แล้ววันนี้ โอ้ย เหมือนเดิม ดูอีกหลังครับผม ฝั่งนี้ โอ้ เหมือนเดิมครับผม อีกหลังครับผม อ้าว หลังนี้เรียบร้อยครับผม กลับลั่นแล้วครับผม เรียบร้อยแล้ว หนึ่งแต้ม เป็นแต้มที่ 4 ครับผม จุดนี้ ดูหลังนี้ครับผม อ้าว หลังนี้กลับลั่นเหมือนกันครับผม กลับลั่นเหมือนกัน อ้าว เรียบร้อยครับผม ดูหลังต่อไปเลยครับผม ผมจะเก็บทีเดียวให้หมดเลยครับผม จะไหวเปล่าไม่รู้ เอา หลังนี้กลับลั่นครับผม โอ้โห กลับลั่นเพราะใบนี่หรือเปล่า โอ้โห ดึงหางขาดไปเลยครับผม ดูลักษณะแล้วดึงหางขาดไปแน่ ดูรอยตะกุยดิน จริงๆ ด้วยครับผมเนี่ย เหลือแต่หางครับผม ไม่ได้ตัวได้แต่หางครับ ดูหลังต่อไปเลยครับผม ใส่ไปโล่งๆ อ้าว โล่งๆ เรียบร้อยครับผม กลับลั่น หนึ่งแต้มครับผม โอ้ มันหนูท้องขาวครับผม หลังต่อไปเลยครับผม ใส่ตรงไหนนะ เก็บทีเดียวก็ไหวเปล่าเนี่ย ดูหลังนี้ครับผม โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่ได้โรยข้าวอีกแล้ว ดูอีกหลังครับผม <coughs> โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปเลย เก็บทีเดียว รอบเดียวจบเลยครับผม หลังนี้ว่าไง โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่ได้โรยข้าวอีกแล้วครับผม รีบจัด กลัวฝนเมื่อวาน ดูหลังนี้ครับผม ใต้โคนปาล์มว่าไง ใต้โคนปาล์ม โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่ได้โรยข้าวอีกแล้วครับผม รีบจัดครับผม เมื่อวานลมแรงมาก ขี้ไต้ก็ไม่ได้จุด อาศัยข้าวเปลือกอย่างเดียว ข้าวเปลือกก็ดันลืมโรยอีกครับผม หลังนี้ครับผม ใส่แบบรีบๆ จัดๆ โอ้ เหมือนเดิม ไม่มีตัว ดูอีกหลังครับผม เหมือนเดิมครับ นะครับ ลุ้นอีกประมาณสักสามสี่หลังนี่แหละครับผม ผลงานก็อย่างที่เห็นแล้วครับผม ผลงานไม่ค่อยดีครับผมวันนี้ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้รีบจัด หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ทั้งรีบทั้งฝนครับผม เมื่อวานทั้งลม ที่ใต้ก็ไม่ได้จุดครับผม เหมือนเดิมครับ ครับ ดูอีกหลัง จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านี่ ใส่แบบหลกๆ ครับผม โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวแล้วจริงๆ มาชมอีกหลังครับผม หนูที่ได้ก็ไซส์เล็กๆ ซะด้วยสิครับผม แถมจะกินกันอีก หลังนี้ว่าไง โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ครับผม ระหว่างที่รอน้าจี้ก็ น้าจี้ยังเก็บกับดักไม่เสร็จครับผม ส่วนผมเก็บมาทีเดียวเลยครับ รอบเดียวเลยจบ ผลงานก็ยังพอมีติดไม้ติดมือครับผม เล็กๆ น้อยๆ เป็นวันแรกที่เราเข้ามาหลังจากหยุดไป 3-4 วันครับผม สวนปาล์มที่ไม่ได้เข้า เข้ามาวันแรกก็เจอมรสุมเลยครับผม ครับผมขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบพระคุณมากๆ ครับผม อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม คนครับ ตอนนี้ 400 กว่าคนเองครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ มาแล้วครับ สะพายคอนมาเลยครับผม หนักจัด หนักอะไรอ่ะ
หนักมะม่วงเนี่ย
<laughs> หนักมะม่วงแล้วหนักกับ เนี่ยของผม
มาสามสี่ตัว
เนี่ย
แล้วก็ตัวมาเหมาะตัว
ทั้งหมดแล้วนะ
เออ
เจ็ด
ไม่หนีแล้วมั้งหนู
เจ็ดแต้ม
ไม่รัดเลย
วันนี้ไม่ได้มีความมั่นใจอะไรเลยครับผม ทั้งเหยื่อทั้งอะไร ทั้งลมทั้งฝน แต่ก็ยังมีตัวครับผม ยังมีตัวติดไม้ติดมือกลับบ้าน อาศัยข้าวเปลือกอย่างเดียวครับเมื่อวานเนี่ย กีใต้ไม่ได้จุดเลยครับผม
นี่ลูกมันมาเนี่ย สี่ตัวเนี่ย ตัวเหมาะตัว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนูครัวครับผม ถ้าที่เจอร่องๆรอยๆเยอะๆนะครับผม ถ้าไซส์ใหญ่ๆหน่อยก็ใส่ป่าห่างๆจากที่มีร่องรอยครับผม ที่มีร่องรอยกัดเล็กๆก็จะเป็นหนูครัวครับ
นี่ก็อะไรแดก
ครับผม มาชมผลงานกันครับผม
อะไรตัวนั้นไปทับไว้ทำไมอ่ะ
<laughs> ของผม 7 แต้มครับ ของน้า 11 แต้มครับผม เช้านี้ ก็ถือว่าผลงานก็ยังมีครับผม กับการใส่กับดักแบบเร่งรีบครับผม เหยื่ออะไรก็ไม่พร้อมครับผม เพราะว่าทั้งฝนทั้งลมครับเมื่อวาน ก็ยังดีครับที่มีติดไม้ติดมือกลับบ้านครับผม เมื่อวานฝนตกลมแรงครับผม ขี้ใต้ก็ไม่ได้จุด ใครมีเหยื่อที่ไม่ต้องใช้จุดใช้อะไรก็แนะนำมั่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้าด้วยนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ